ตั้งแต่เด็กๆก็อยู่แถวบริเวณบ้านเมืองใหม่
เอามาเด็กฉลาดเกิดมาสนใจการเมืองจากตรงไหนตัดสินใจอยู่พรรคอนาคตใหม่เดิมก้าวไกลปัจจุบันด้วยเหตุผลอะไรกันคือเท่าที่อ่านวิเคราะห์มาก็บอก
ครับ
New Voter แหละจะเลือกพรรคก้าวไกลดูเหมือนจะมีข้อหมิ่นเหม่หวาดเสียวอยู่หลายเรื่องด้วยกันการคิดยังไงกับเรื่องพวกนั้นนะครับ
ครับ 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 ครับ
เลือกตั้งปี 62 เนี่ยพรรคก้าวไกลคะแนนไม่น้อยเนี่ยครั้งนี้เรื่องชนะคือเรื่องนึงนะแต่คิดว่าคะแนนจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับเลือกตั้งจบแล้วแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่ได้นะสมมุติว่าไม่ได้เนี่ย
ครับ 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 ครับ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 
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับรายการที่เราสร้างขึ้นมาพิเศษเพื่อที่จะให้เรารู้จักผู้สมัครที่จะเข้าอาสามาทำงานการเมืองขับเคลื่อนจังหวัดภูเก็ตในรายการเวทีสะพานหินนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งก็มีความตั้งใจเปิดตัวอยู่กับพรรคนี้มาระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับได้พบกับน้องกันนะครับทิติกันทิติพฤติกุลสวัสดีครับกันครับ
สวัสดีครับพี่โก้ครับ
กันเป็นเด็กภูเก็ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่าประวัติตัวเองให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมเด็กภูเก็ตตั้งแต่กำเนิดเลยครับก็เกิดที่โรงพยาบาล มิชชั่นนะครับ ก็ตั้งแต่เด็กๆก็อยู่แถวบริเวณบ้านเมืองใหม่นะครับหมู่
อ๋อเป็นเด็กฉลาดตั้งแต่เด็กเลยโอเคครับ
เด็กถลางใช่ครับ คุณแม่ก็เป็น ลูกของแปะจินบจงที่ทำรถสองแถวมาจน
โอ้นี่คนพื้นเพภูเก็ตเลย
ใช่ครับ ก็ถ้าครอบครัวก็คือยกระดับจากขับรถสองแถวมาเป็นรถบัสแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถ Mercedes-Benz ในจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ครับ
ครับคุณพ่อ
ส่วนคุณพ่อก็เป็นอดีตปลัดอบจภูเก็ต
อ๋อครับครับ
ครับ ก็เลยตั้งอยู่ในแวดวงทั้งข้าราชการและนักธุรกิจมาพอสมควรครับ
แล้วก็ร่ำเรียนที่ภูเก็ตเหรอฮะหรือไง
ครับก็ผมด้วยความที่เป็นลูกข้าราชการก็คือย้ายบ่อยครับย้ายไปตามพ่อบ่อยก็คือตั้งแต่อนุบาลประถมเนี่ยก็คือทุก2 ปีจะย้ายตามคุณพ่อไป
อ๋อตามคุณพ่อไปทำงานต่างจังหวัด
ครับ ใช่ครับทั้งพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีครับ
แต่ใช้เวลาช่วงหนึ่งอยู่เมืองนอกไปทำอะไรตอนนั้นครับ
ใช่ครับ พอเรียนจบปริญญาตรีที่ภูเก็ตที่ประเทศไทยก็ได้มีโอกาสไปเรียนภาษาที่อเมริกาครับที่นิวยอร์กครับ
ครับครับอยู่นานไหมฮะ
ครับ ก็อยู่ประมาณ3 ปีครับแล้วก็ได้ไปฝึกงานที่ฝั่ง
โอเค
LA นะครับครับ
แล้วยังไงถึงมาดูเหมือนเส้นทางก็ไปเรียนต่อต่างประเทศกลับมาทำธุรกิจ
ครับ
เกิดมาสนใจการเมืองจากตรงไหน
คือจริงๆสนใจการเมืองตั้งแต่ตอนเรียนแล้วอะครับด้วยความที่คุณพ่อก็ปลูกฝังในเรื่องของการระบบระเบียบราชการทั่วไปแล้วเราก็เห็นอยากเห็นภูเก็ตที่ดีกว่านี้นะครับ
ครับ
แล้วพอมีโอกาสได้ไปที่อเมริกาเนี่ยเราก็เห็นว่าความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับอเมริกาเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างมากทั้ง
อืม
การขนส่งมวลชนทั้ง
อืมอืม
การสาธารณสุขทุกสิ่งอย่างคือเรายังตามหลังไม่ทันแล้วครับ
อืมอืม
ก็เลยเห็นโอกาสว่าพอมีพรรค อนาคตใหม่ในอดีตนะฮะก็คือปัจจุบันก็คือพรรคก้าวไกลพอมาตรงนี้เนี่ยเขาก็มีความคิด รวมอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยมาช่วยกันให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนารุดหน้าเทียบเท่ากับเมืองสากลเมืองชั้นนำของโลกอะครับ
ครับ ครับตัดสินใจอยู่พรรคอนาคตใหม่เดิมก้าวไกลปัจจุบันด้วยเหตุผลอะไรกัน
ครับ ก็ด้วยอุดมการณ์ครับอุดมการณ์ของ ทีมแกนนำพรรคของคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรนะครับแล้วก็มีทั้งทางรังสิมันต์โรม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ก็ที่เป็นเด็กภูเก็ตเหมือนกันครับ
อืมอืมต้องถามจริงๆว่ากระแสเราเป็นยังไงบ้างเวลาเราเดินหาเสียงลงในพื้นที่คนตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็คนตอบรับดีครับยิ่งเราลงพื้นที่มากเท่าไหร่เราจะยิ่งรู้ว่าคนสนับสนุนแนวความคิดหรืออุดมการณ์ของพวกเราเยอะมาก
อืมอืมอืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าในบางส่วนเนี่ยยังไม่กล้าแสดงออก
ครับ
ครับเพราะว่าในความคิดเราคือก้าวหน้าพอความก้าวหน้าบางคนคือเขายังติดอยู่ในกรอบที่รู้สึกว่ามันอึดอัดในการที่จะพูดในสาธารณะ
อืมอืม
ครับ
ตอนอยู่อนาคตใหม่กันได้มีส่วนช่วยพรรคยังไงบ้างครับ
ครับก็ อดีตก็เคยเป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับ 94 ครับของพรรคอนาคตใหม่
ครับ ครับ ครับ
พอหลังเลือกตั้งเสร็จก็ได้มาเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสรังสิมันต์โรมครับ
อ๋อครับครับ
ครับ ก็หลังจากนั้นตั้งแต่เป็นต้นมาก็คือได้ช่วยงานในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตให้ทางสสได้ไปพูดหารือในสภา
อืมอืมอืม
ครับก็ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่อง สวัสดิการสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนก็
ครับครับ
จะทำทุกเรื่องครับ
ครับหลายคนก็รู้สึกว่าเฉพาะ New Voter หรือเปล่าที่จะโหวตให้ก้าวไกล แล้วลงพื้นที่มาคนหลากหลายวัยเขามองเรายังไงบ้างหรือได้
ครับ ครับ
คือเท่าที่อ่านวิเคราะห์มาเขาบอก New Voter แหละจะเลือกพรรคก้าวไกลแต่ว่า
ครับ ครับครับ
แต่ความเป็นจริงเป็นยังไงบ้าง
คือ New Voter เนี่ยก็อาจจะเป็นคะแนนเสียงหลักของพรรคอันนี้ก็ยอมรับแต่เราก็ทำงานต้องหนักขึ้นเพราะว่าเราก็ต้องไปถ้าเราอยากชนะเราก็ต้องไปเอาเสียงของคนทุกช่วงวัยทุกกลุ่มให้มาสนใจในพรรคเราอย่างน้อยได้มาฟังนโยบายสิ่งที่เราจะทำครับ
ครับ ครับ
ก็พอยิ่งทำเราก็จะได้ไปช่วยในกลุ่มของชาวบ้านเยอะขึ้น
อ่า
อย่างที่ทำช่วยมาก็คืออย่างชาวบ้านอ่าวกุ้ง ที่พี่น้องชาวอ่าวกุ้งเขาต่อสู้เรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติ
อ่า
กับ
อ่า
ในส่วนของท่าเรือมารีนานะครับ
ครับ
หรือว่าพี่น้องชาวคอเอนที่กำลังจะโดนหน่วยงานราชการขับไล่ออกจากพื้นที่ทะเลอันดามัน
ครับ
ทั้งที่เขาอยู่มาก่อนตั้งแต่รุ่นผมเด็กๆเลยครับเด็กๆก็ไปเล่นบ่อยที่คอเอน
อืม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 ปัญหาที่กันคิดว่าภูเก็ตจะต้องแก้ไขอันดับต้นๆสัก 2-3ปัญหาคืออะไรบ้าง
ครับ จริงๆที่ผมมาสัมผัสงานตรงนี้ครับปัญหาในภูเก็ตมันหมักหมมเยอะมากเลยครับพี่โก้แต่ที่ผมกลั่นออกมาหลักๆเนี่ยก็คือสาธารณสุข
ครับ
การจราจร
อ่า
นะครับแล้วก็ในส่วนของการศึกษาครับ
ครับ เริ่มจากสาธารณสุขก่อน
ครับ
จะทำอะไรบ้างถ้าสมมุติเราได้มีโอกาสเป็นผู้แทน
ครับ
ใน จริงๆแล้วผู้แทนภูเก็ตเนี่ยไม่ว่าอยู่เขตไหนก็ต้องทำทั้งจังหวัดนะแต่ว่าเราอยากทำอะไรในเรื่องแง่สาธารณสุข
ครับ ใช่ครับ ก็อย่างสาธารณสุขล่าสุดผมได้พาทีมนโยบายอาจารย์เด่นรัตน์สุขกำเนิดนะครับก็ได้ไปพูดคุยกับทางโรงพยาบาลถลาง คือปัจจุบันเนี่ยด้วยความระบบสาธารณสุขรูปแบบใหม่ก็คือเขาให้ระบบที่เรียกว่า UCEP
ครับ
ก็คือแลกรับให้อยู่ตามอำเภอในแต่ละประชากรที่ตามทะเบียนบ้าน
ครับ
ปัญหาที่ตามมาก็คืองบประมาณและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยไม่เพียงพอต่อเมืองภูเก็ตที่โตเร็วนะฮะ
อ่า
ทุกอย่างมันก็เลยมากระจุกอยู่โรงพยาบาลวชิระ
ใช่
ซึ่งพอโรงพยาบาลวชิระปุ๊บพอโรงพยาบาลไปถลางก็คือต้องรับตัวเพื่อส่งต่อ
ครับ refer เข้ามาแล้ววชิระอยู่ดี
เพื่อ refer ถูกต้อง
ครับ
พออย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นที่วชิระคนในเมืองก็แออัดรอคิวกันก็นานทั้งที่ถลาง บริเวณสถานที่เนี่ยมีความพร้อมแต่ขาดแค่บุคลากร
อืม
ก็เราก็เลยคิดเป็นนโยบาย นะครับว่ายกระดับ ให้ สาธารณสุขภูเก็ตเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกัน
อืมอืม
คือไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลไหนหรือรพ.สต.ที่ไหนเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกัน
โดยที่ไม่ต้องไปนั่งย้ายผู้ป่วยไปที่เฉพาะวชิระอย่างเดียวใช่ไหมครับเรื่องจราจร
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับเรื่องจราจรเนี่ยคือ <coughs> ด้วยความภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแล้วนะฮะแต่ขนส่งมวลชนเนี่ยของเรายังไม่มีที่แบบครบวงจร
อืม ครับ
เหมือนในต่างประเทศ
ครับ
โอเคถ้าเรามองไปถึงอนาคตเนี่ย10 ปี 20 ปีเราต้องมีรถไฟใต้ดินแล้วเราต้องมีรถไฟลอยฟ้าแล้ว
ครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าพวกผมได้เป็นรัฐบาลอย่างน้อยสิ่งที่เห็นก็คือรถไฟฟ้าครับรถเมล์ไฟฟ้า
รถเมล์ไฟฟ้าโอเค
รถเมล์ไฟฟ้า
ไม่ใช่โมโนเรลที่เขาจะทำใช่ไหม
โมโนเรลเนี่ยพอลงพื้นที่จริงๆมันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
เพราะโมโนเรลเนี่ยก็คือต้องใช้เป็นราง
อ่า
ซึ่งจะกินเลนถนนไปนะครับ
อ่าอ่า
แล้วคราวนี้บ้านเราก็คือใช้มีมอเตอร์ไซค์เยอะ
ครับ
อาจจะเกิดอันตรายได้ครับ
แต่หลังเขามาเปลี่ยนไปเป็นล้อแต่ยังเป็นไฟฟ้าอยู่หลักการเดียวกันหรือเปล่าแต่ที่การคิด
เป็นล้อครับใช่ หลักการคล้ายๆกันครับแต่ของเราก็คือใช้เป็นเหมือนรถบัสประจำทาง
ครับ อ่าอ่าอ่า
รถเมล์เหมือนในกรุงเทพอะฮะแต่เราจะใช้รถเป็นรถไฟฟ้า
อ่าอ่า อ่าเป็น EV ไปครับอืม
เป็น EV ใช่ครับเพื่อลดมลภาวะ
โอ้ดี
แล้วก็2ในส่วนของคือเราต้องยอมรับว่าเริ่มต้นเนี่ยรถวิ่ง อาจจะยังมีผู้โดยสารน้อยอยู่แต่เราก็ต้องวิ่งให้ทุกคนมั่นใจว่ารถจะมาตรงเวลา
อืม
ไม่เกิน5นาที
อืมอืม
แล้วก็ครอบคลุมให้มากที่สุด
อืมอืม
เพื่อที่พอระบบมันรันเต็มที่เนี่ย
ครับ
พอทุกคนหันมาใช้เนี่ยการจราจรในจังหวัดก็จะลดลงครับ
เพราะทุกคนไม่ต้องอาศัยรถส่วนตัวออกมาถูกไหมครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์หลักการที่ดีอยู่แล้วสำหรับเมืองใหญ่เมืองไหนนะโคลัมเบียมั้งที่เขาบอกว่าการวัดประสิทธิภาพของคนก็คือการที่คนเนี่ยไม่เอารถตัวเองออกมาแต่มาใช้รถขนส่งสาธารณะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
การศึกษาครับ
ครับการศึกษาก็เช่นกันการศึกษาจริงๆมันก็เป็นต้นเหตุของรถติดเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า โรงเรียนที่ผู้ปกครองอยากส่งลูกตัวเองไปเรียนเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในจังหวัด โรงเรียนชื่อดัง
ก็ต้องขับรถเข้ามา
ใช่ครับ
อืม
ทั้งที่โรงเรียนที่ใกล้บ้านเนี่ยมันก็จะมีแบบสถานที่กว้างขวางอยู่แล้วทุกอย่างพร้อม
แต่ไม่เรียนเพราะว่า
ขาดคือหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงอาจจะแบบเอ้ยมันดูแบบมันด้อยกว่าในเมือง
อ่า อ่า
กับสองบุคลากรที่ไม่เพียงพอ
ครับ
เพราะไอ้นี่เรื่องก็คืองบประมาณที่ปัจจุบันเนี่ยเขาจัดสรรตามจำนวนเด็ก
ครับ
พอโรงเรียนศักยภาพน้อยเด็กน้อย ได้เงินอุดหนุนน้อยทุกอย่างก็ยิ่งแย่
ครับ ครับ
กลายเป็นโรงเรียนใหญ่ได้เงินอุดหนุนเยอะ
ก็จะมีความพร้อมมากกว่า
เด็กก็เยอะพอมีความพร้อมก็ยิ่งเยอะใช่
คนก็จะส่งคนเข้ามาเพราะฉะนั้นคือการกระจายความเจริญออกไป
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
แต่พรรคก้าวไกลพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องจัดการตนเองซึ่งการก็พูดมาตลอดเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขยายความหน่อยว่าคิดอะไรอยู่ครับ
คือเรื่องนี้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าภูเก็ตเราจัดการตนเองได้เราเลือกตั้งผู้ว่าตัวเองได้เนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้เยอะมากครับ
อ่า
อย่างที่เห็นได้ชัดเลยคืออย่างปัญหาที่ผ่านมาที่เราพบเนี่ยอย่างกระทรวงคมนาคมเนี่ย
ครับ
กระทรวงที่มันมีงบประมาณเยอะมากแต่กลับไปอยู่กับคนคนเดียวในการตัดสินใจ ถ้าเราแค่กระจายอำนาจก็คือให้กระทรวงคมนาคมไปสังกัดกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ละจังหวัดไปเนี่ย
อืม
งบประมาณก้อนใหญ่เนี่ยมันจะอย่างน้อยก็ไม่ได้โดนคนคนเดียวบริหารจัดการแล้วแต่มันอยู่กับแต่ละจังหวัด
อืมอืม
พอแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้าทุกคนกลัวว่าจะมีการคอร์รัปชันโน่นนี่นั่นแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยนายกที่มาจากการเลือกตั้งในจังหวัดเนี่ยหรือผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งในจังหวัดเนี่ยก็ต้องพบปะกับพี่น้องประชาชนบ่อยมากกว่ารัฐมนตรี
อืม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 
นึกออกไหมฮะอย่างเช่นไปงานเนี่ยสมมติถนนเส้นนี้ชาวบ้านอยากได้หรือว่าต้องการซ่อมแซมต้องการไฟส่องสว่างเนี่ยอย่างน้อยคุณได้เจอคุณได้พูดคุยแน่คุณได้
อืมอืม
ร้องเรียนแน่แต่ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยคุณต้องส่งเรื่องไปถึงหน่วยสสไม่ก็รัฐมนตรี
อืมอืม ครับ
กลายเป็นงานสสที่ควรไปทำสิ่งที่สำคัญกว่าเราต้องมาเรียกร้องกับเรื่องถน
อืม
นเสียไฟขาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืมอืมคือเวลาคนพูดถึงจัดการตัวเองเนี่ยเขาก็จะมีหลายวิธีคิดเนาะ
ครับ
หนึ่งในวิธีคิดก็คือเลือกตั้งผู้ว่าซึ่งในทางพรรคมองเรื่องนี้
ใช่ครับ ครับ
และภูเก็ตจะอยู่ใน list ของการจะเป็นจังหวัดแรกๆหรือเปล่าครับในการจะเป็น
ก็ของพรรคก้าวไกลเรามองว่าต้องทำพร้อมกันทั่วประเทศครับ
อ๋อไม่ได้เลือกแล้วนะเพราะบางพรรคก็จะบอกว่าเอาความพร้อมก่อนอ่าอ่า
ไม่ได้เลือกแล้ว เอาพร้อมก่อนใช่ คือปัจจุบันเนี่ยงบประมาณที่แต่ละจังหวัดหามาได้เนี่ยต้องส่งเข้าส่วนกลางหมด
อ่า
แล้วกลายเป็นเงินมันค้างท่ออยู่ส่วนกลางถูกไหมฮะกว่าจะมาถึงเนี่ยมันเหลือนิดเดียวแล้วทั้งภูเก็ตเนี่ยเราหารายได้ประมาณ
ครับครับ ครับ
400,000 กว่าล้านต่อปี
ครับ
แต่เราได้กลับมาแบบถึงอบจพันกว่าล้านเทศบาลนครพันกว่าล้าน
อืมอืม
มันไม่เพียงพอต่อการเติบโตของเมืองแล้วครับ
ครับครับ
ครับ
ก็แปลว่าทั้งทำสองส่วนนะก็คือเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็เรื่องจัดการงบประมาณก็ต้องกลับหัว
ครับ ใช่ครับ
คือแต่นี้จะต้องส่งเยอะก็ส่งน้อยแต่กองไว้ที่ในพื้นที่เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็หลักที่สำคัญที่สุดก็คือต้องยุติราชการรวมศูนย์ครับ
ครับ
คือเราไม่ใช่แค่เลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็จบนะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยมันยังมีในส่วนหน่วยงานของ รัฐบาลกลางเช่น หน่วยงานที่ลงท้ายด้วยภูเก็ตนะครับเช่นสำนักงานเจ้าท่าภูเก็ต
อ๋ออะไรที่เป็นภูเก็ตภูเก็ตนี่คือสังกัดที่อื่นหมด
ปศุสัตว์จังหวัด ใช่ครับ ใช่ครับก็คือสังกัดส่วนกลางแค่มาตั้งหน่วยที่นี่ปัญหาที่ตามมาคือสมมุติเวลาเกิดการทำงานร่วมกันเนี่ยผู้ว่าไม่สามารถสั่งงานใครได้ในปัจจุบันนะฮะ
อ่า ครับ อ่า อ่า เพราะเขา
เพราะว่าเขามีหัวมี
มี ของเขาอยู่แล้วครับ
ใช่มีผู้บริหารส่วนตัวของเขา
ครับ
ทำให้การที่ทำงานที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าเอ้ยผู้ว่าคนนี้ไม่ได้เรื่องโน่นนี่นั่นแต่คือระบบมันทำให้ทุกคนมันไม่ฟังก์ชัน
ครับ
ทุกคนมันไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับ แต่พรรคก้าวไกลเองก็ดูเหมือนจะมีข้อ หมิ่นเหม่หวาดเสียวอยู่หลายเรื่องด้วยกันกันคิดยังไงกับเรื่องพวกนั้นนะครับ
ครับ ก็เรามองว่ามาตรา112เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นกฎหมายอาญา นักการเมืองสสมีสิทธิ์ที่จะแก้ไขได้อยู่แล้วเราการันตีได้เลยครับว่าเราแก้เพื่อให้สถาบันเนี่ยมั่นคงมากขึ้น
อืม
โดยที่จะไม่มีคนแอบอ้าง
อืม
นำไปใช้ทำลายคู่แข่งทางการเมือง
อืม
สิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือการกระจายอำนาจการกระจายอำนาจไม่เท่ากับการเป็นสาธารณรัฐ
อืมโอเค
นะฮะแต่ว่าการกระจายอำนาจเนี่ยมันจะมีบุคคลบางกลุ่มสูญเสียทั้งอำนาจและเงินทอง
ครับ
อย่างเห็นได้ชัด
ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับมันก็เลยโดนทำให้เราพวกเราโดนโจมตีมาตลอด
อื
เพราะถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยแต่ละจังหวัดจะเจริญขึ้นโดยอัตโนมัติ
มอืม อืมอืม
แต่คนที่จะเข้าสู่อำนาจจะได้ผลประโยชน์น้อยลง
อืม
ครับเรื่องนี้ก็คือเราก็ต้องทำเพราะพวกเราเนี่ยด้วยความเป็นพรรคก้าวไกลเราไม่ได้มีเงินลงทุนเยอะมากมายมหาศาลเราไม่จำเป็นต้องไปถอนทุน
ครับ
ครับแต่เราอยากเห็นพี่น้องประชาชนทุกคนยิ้มออก
อ่าอ่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีหลากหลายความคิดแหละเพื่อนๆกันเนี่ย
ครับ
เพื่อนๆเขาว่าไงบ้างว่าจะมาลงพรรคก้าวไกลเนี่ย
<laughs> ก็ส่วนมากเขาก็จะบอกว่าแบบแบบแหลมคมเกินไปนะมันเร็วเกินไปไหมอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ผมมองว่าคือถ้าเรามีโอกาสแบบไปทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าคือโลกตอนนี้มันไปไกลแล้ว
อ่า
ภูเก็ตเราอ่ะเราก็อยากไปเป็นเมืองระดับโลกแต่ตอนนี้เราก้าวช้าไม่ทันเพื่อนแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือถ้าเรายังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัว ครับ
ตัวกันเองเนี่ย ไม่ได้เข้าไปใน เกี่ยวข้องกับการเมืองระดับท้องถิ่นเลยที่ผ่านมา
ครับ
มีความคิดไหมครับว่าเอ๊ะเราควรจะลงท้องถิ่นก่อนนะก่อนจะไปขึ้น
อ๋อ
ระดับประเทศหรืออยู่ๆก็ไปขึ้นประเทศเลยมีใครเคยชวนไปลงท้องถิ่นบ้างปะ
คือส่วนตัวผมมองว่าปัญหาในปัจจุบันเนี่ยถึงไปลงท้องถิ่นถึงเป็นนายกอบจ.นายกเทศบาล มันก็ยังทำงานมากไม่ได้อย่างที่ทุกคนอยากทำเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโดยการสัมผัสจากคุณพ่อเองก็ดีเราก็จะเห็นได้ว่ากฎระเบียบที่มันหยุมหยิมอ่ะมันทำให้เมืองไม่โต
อืมโอเค อืม
เช่นในอดีตเนี่ยสตง.ก็จะเป็นหน่วยงานที่มาจับผิดกับหน่วยงานท้องถิ่นเยอะมาก ประเด็นคือกฎหมายเนี่ยมีบังคับว่าท้องถิ่นทำงานได้1 2 3เท่านั้น มันทำให้อย่างกรณีก่อนเกิดโควิด นายกอบจหรือนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆไม่สามารถดำเนินการแจกถุงยังชีพหรืออะไรได้โดยถ้าไม่มีคำสั่งอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ไอ้นี่คือปัญหาที่เราเจอแล้วเราก็มองว่าถ้าต่อไปเนี่ยกระจายอำนาจปุ๊บเราก็จะทำให้ เปลี่ยนกฎหมายก็คือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำได้ทุกอย่างยกเว้นเช่นการคลังออกธนบัตรเองไม่ได้การต่างประเทศเช่นการทูตเราตั้งทูตเองไม่ได้หรือการลาโหมเราจะไม่มีกำลัง เป็นของตัวเองใช่แค่นั้นนอกนั้นเราทำได้หมด
กองทัพของตัวเองครับ อ่า ครับ
เช่นในสภาวะที่ ข้าวยากหมากแพงก็อาจจะมีเงินสนับสนุนจากอบต.ไปช่วยซื้อ
ครับ
สินค้าทางการเกษตรของชาวบ้านมาแปรรูปอย่างนี้เป็นต้นครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้
ครับ ครับ ครับคุยกับทางพรรคก้าวไกล ผู้บริหารพรรคแล้ว
ครับ
เขาอยากได้กระทรวงไหนไปทำงานมากที่สุด
ของเราเราไม่ได้ต่อรองเรื่องกระทรวงครับ เรามองว่ากระทรวงไหนก็ได้ ขอให้เราได้เป็นรัฐบาล
อืม
ครับ
น่าจะขับเคลื่อนได้มากกว่านี้
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้ว ตรงกันข้าม
ครับ
ถ้ายังเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม
ครับ
บทบาทพรรคก้าวไกลจะเป็นยังไง
จริงๆแล้วบทบาทนิติบัญญัติเนี่ยอย่างอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันก็คือเราเป็นฝ่ายค้านอยู่แต่เราก็นำเสนอกฎหมายหรือพรบต่างๆเข้าสู่สภาได้เยอะมากนะครับ
ครับ
ทั้งพรบสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้า
อืมอืมอืม
ซึ่งสุราก้าวหน้าเราก็แพ้ไปประมาณ2เสียงเองน่าเสียดายมาก
แต่สุราก้าวหน้ามันผ่านรอบแรกไปแล้วใช่ไหมแต่มันไปตกรอบสองเอาอืมอืม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ซึ่งเราก็มองว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราไม่ใช่ว่าพอคุณเป็นรัฐบาลเราค้านหมดก็ไม่ใช่เราดูด้วยหลักการและเหตุผล
อืม ครับ
ครับ เพราะเราทำงานเป็นมืออาชีพมากขึ้น
อืม
แล้วก็ เป็นฝ่ายค้านเราก็มีสิทธิ์เสนอข้อกฎหมายเข้าสู่สภาได้เหมือนกันแล้วเราก็ต้องไปดูกันว่า ถ้าเหตุผลเป็นสิ่งที่ประชาชนพี่น้องในประเทศต้องการเนี่ยส่วนมากมันก็จะใกล้ผ่านหรือผ่านไปแล้ว
อืม
ครับ
เขตของที่การจะลงเนี่ยแกกินพื้นที่ถลางทั้งหมดถูกไหมครับมีความมั่นใจยังไงบ้างครับ
ครับ ก็มั่นใจมากครับพอเรายิ่งลง6ตำบลที่ผ่านมายิ่งมั่นใจมากเพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย ทุกๆเดือนผมก็จะทำกิจกรรมตลอดนะฮะไม่ว่าจะเปลี่ยนหลอดไฟท้ายมอเตอร์ไซค์หรือ
ครับ
การทำตัดผม คือจะดูเหมือนกิจกรรมที่อาจจะแบบไม่มีอะไรเป็นกิจกรรมเด็กมหาลัยแต่ได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่พอลงไปบางพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมาร้องเรียนว่าตรงนี้ถนนพังนะตรงนี้
อืมอืมอืม
ไม่มีไฟฟ้า
ครับ
เราก็จะได้นำปัญหาเนี่ยก็เข้าสู่สภาเพื่อไปผลักดันแก้ไข
ครับ ครับ
ก็ทำให้คนเห็นว่าเฮ้ยมันมีกระบวนการมันมี วิธีการที่พัฒนาจังหวัดภูเก็ตในอีกด้านหนึ่งได้อยู่
เลือกตั้งปี62เนี่ยพรรคก้าวไกลคะแนนไม่น้อยเนี่ย
ครับ
ในจังหวัดภูเก็ต ตอนนั้นมี2เขต
ปี2 เขตครับใช่ครับใช่ครับ
เขต 1ก็ไม่น้อยเขต2ก็ไม่น้อย
ครับ ครับ
ประเมินว่า ครั้งนี้ เรื่องชนะคือเรื่องหนึ่งนะแต่คิดว่าคะแนนจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ครับ คืออย่างเขต2เองในอดีตพรรคอนาคตใหม่ได้ 19,000 กว่าคะแนนถ้าบวกกับพรรคเพื่อไทย 7,000 กว่าก็คือจะชนะเป็นสส แต่ในอดีตที่ผ่านมาเรามีกระแส นะครับคือคนยังรู้จักพวกเรากันน้อยมากก็ยังได้คะแนนขนาดนี้แต่ตั้งแต่หลังเลือกตั้งที่ผ่านมาพวกเราก็พยายามทำงานอย่างหนักลงพื้นที่ทุกวัน นะครับแล้วก็ในส่วนของก็มี New Voter เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็มีกลุ่มคนที่เราได้เห็นหน้าค่าตาว่าคนนี้แหละเขาจะเลือกหรือไม่เลือก มันก็ทำให้เรายิ่งมั่นใจมากขึ้นครับว่าโอกาสที่เราจะชนะสูง
บอกได้ไหมว่ากลยุทธ์ในการจะไปดึงเสียง New Voter ของกันเป็นยังไงทำยังไงครับถ้าบอกได้นะครับถ้าเป็นเคล็ดลับไม่เป็นไรแต่ถ้าบอกได้แชร์ได้ช่วยบอกหน่อย
ครับก็ New Voter เราก็ต้องไปฟังเขาก่อนครับว่าเขาอยากได้อะไร คือ New Voter ปัจจุบันเนี่ยเขาอยากเห็นโลกในสิ่งที่เขาอยากเห็น เราก็แค่โชคดีที่ว่าช่วงวัยเราไม่ห่างกันมาก พอเราเข้าใจกันเราสื่อสารรู้เรื่อง แล้วก็จะมีกระแสจากส่วนกลางที่มีทีม นำพวกแกนนำของนักศึกษามาพูดคุยพบปะกันเพื่อแลกเปลี่ยนกิจกรรมกันเราก็ทำงานไปด้วยกันนะครับ
หลายคนเขาก็มองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆแล้วก็มีทีมงานที่พร้อมมากทั้งเรื่องสื่อเรื่องของมีเดียเรื่องอะไรต่ออะไรตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบกับพรรคอื่นๆไหมครับ
ครับ ครับ จริงๆทีมงานที่มีประสิทธิภาพเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือทุกคนมาจากมหาลัยกับโรงเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะใช้มืออาชีพน้อยมาก เพราะส่วนมากก็คือพอเราสร้างพรรคที่ทุกคนอยากมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็จะได้แบบมืออาชีพมามีส่วนร่วมทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพโดยที่ใช้งบประมาณค่อนข้างน้อย ครับ
ตอนไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าจะลงสสก้าวไกลเนี่ย reaction ท่านครั้งแรกเป็นยังไง
ก็ คุณพ่อเนี่ยจริงๆก็ชอบการเมืองแต่ท่านก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอจะมีไหมที่พรรคการเมืองที่แบบนักการเมืองที่จะชนะแล้วโดยไม่ใช้เงินเนี่ย มันไม่มีจริงมันเป็นโลกในอุดมคติ
ครับ แต่ก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้ห้ามก็ลองดูแต่ก็ไม่ช่วยนะเรื่องเงินก็ว่ากันไปก็ไม่ช่วย
ครับ ก็ลองดู ครับ คุณแม่ว่าไง
คุณแม่ก็
แม่บอกว่ามาเอาเงินที่แม่ลูก
<laughs> คุณแม่ก็สนับสนุนก็ถ้าทำแล้วมีความสุขก็เอาก็ลองดูครับ แต่พอเราได้ทำงานจริงอะครับเราได้เห็นรอยยิ้มจากชาวบ้านที่ก่อนไปรับเรื่องกับหลังที่เรื่องเสร็จเนี่ย มันคือความสุขที่เราเกิดแล้ว คือตอนนี้กลายเป็นว่าคือเราทำงานอะยิ่งทำงานยิ่งมีความสุขมันก็ happy แล้วครับ
โอเค
ครับ
ผลการเลือกตั้งก็คงมี2แบบแหละคือได้กับไม่ได้ถ้าได้ก็ไม่ต้องพูดถึงก็เป็นสสไปแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรต่อครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ถ้าไม่ได้ก็ทำงานต่อครับ ผมก็ยังยืนยันว่าทำงานในพื้นที่ตลอดแล้วคือไม่ใช่แค่ผมนะครับก็คือตอนนี้เราก็มีทีมที่โตขึ้นทุกวัน ก็ทุกคนก็คือพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือยังทำงานผลักดันประเด็นของการกระจายอำนาจจนกว่าจะเสร็จให้ได้
แปลว่าเรื่องหลังจากเลือกตั้งไปแล้วเรื่องประเด็นกระจายอำนาจจะเป็นเรื่องที่เราจะชูธงเป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจงขึ้นไป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กระบวนการทำยังไงกันถ้าเกิดสมมติเลือกตั้งจบแล้วแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่ได้นะสมมติว่าไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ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  ครับ
เราจะเดินเกมยังไงล่ะครับ
ครับ ก็อย่างที่ผ่านมาก่อนที่จะปิด สมัยประชุมสภาที่ผ่านมานะครับพวกเราก็ล่ารายชื่อประมาณ 200,000 กว่ารายชื่อเพื่อ เข้าสู่สภาแล้วก็ไปแพ้โหวตชั้นสว ซึ่ง พอถ้าหลังเลือกตั้งเราก็ยังล่ารายชื่อถ้าเกิดเราแพ้นะฮะเราก็ล่ารายชื่อเพื่อนำเสนอพรบนี้เข้าสภาอีก
เข้าสภาใหม่เข้าสภาใหม่
แต่เราก็จะเร่งในการลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่าถ้ากระจายอำนาจ จะได้อะไร แล้วถ้าเราไม่กระจายอำนาจเนี่ยเราจะเสียอะไรบ้าง
แต่ถ้าสมมติวันนั้นเกิดขึ้นจริงวันที่มีการกระจายอำนาจขึ้นจริงมีการเลือกตั้งผู้ว่าภูเก็ตจริงๆ
ครับ ครับ ครับครับ
พรรคก้าวไกลจะส่งกันลงปะ
ของพรรคเราเนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนมีสิทธิ์ได้กันหมดไม่ใช่ว่ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนไม่ใช่ก็วันนั้นพี่โก้อาจจะมาสมัครเป็นหนึ่งในแคนดิเดตก็ได้ครับทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมด
โอเค ไว้วันนั้นก่อนนะ
<laughs>
มีข่าวความขัดแย้งระหว่างผู้บริหารพรรคในอดีตกับปัจจุบันเอ่ยชื่อได้ใช่ไหม
ครับได้ครับ
คุณพิธากับอาจารย์ปิยบุตรเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เปรียบครับ ก็ผมมองว่าเป็นปกติของการทำงานร่วมกันนะฮะคือในวงที่เราทำงานด้วยระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะขัดแย้งกันแต่ ถามว่าทำไมต้องแบบมาออกสื่อเพราะว่าพอวงเราโดนแยกโดยข้อกฎหมายว่าเป็นพรรคก้าวไกลห้าม ทีมงานแกนนำในอดีตที่โดนตัดสิทธิ์เข้ามามีส่วนร่วมมันก็ขาดการพูดคุยกัน ในวงในมันทำให้ต้องสื่อสารผ่านทางนี้
อ๋อ
พอแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอเราขัดแย้งกันทางความคิดแต่สุดท้ายคือเรามีอุดมการณ์เดียวกันนะครับพี่โก้มันจะทำให้ทุกอย่างมันจบเพราะว่าเป้าหมายเราใหญ่
ครับ โอเคก็มองเป้าเป็นหลัก
มองเป้าเป็นหลัก
ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้นอกจากเรื่อง ไอ้เรื่องกระจายอำนาจเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าซึ่งจะเป็นธงนำของกันแล้วต้องพรรคก้าวไกลที่ภูเก็ตแล้วด้วยมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่อยากจะทำดันและอยากจะหาแนวร่วม
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
คือ ผมคุยกับเทมขอ refer ไปที่เทมก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆ
ครับ ครับ ครับ
คือมันเป็นกับรู้สึกว่าผู้สมัครทุกคนเหมือนจะเป็นมิตรต่อกันมากกว่าจะแบบเป็นศัตรูแบบโอ้ยเอากันรุนแรง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราก็อยากจะเห็นว่าไม่ว่าใครได้มันน่าจะมีการแลกเปลี่ยน
ครับ ครับ
เอาความคิดแต่ละดีๆแต่ละพรรคเนี่ยมาคุยกันแล้วที่ผมคุยมาเนี่ยเรื่องจัดการตัวเองเนี่ยคุยมา3คนเนี่ยพูดตั้ง3คนนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ซึ่งน่าเป็นประเด็นทำงานร่วมกันได้
ครับครับ
มีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็น อเจนดาของภูเก็ตที่ทุกคนสามารถจะเข้ามาผลักช่วยกันได้ครับ
ครับ ครับ ผมมองว่าหนึ่งก่อนก็คือการเลือกตั้งรอบนี้ผมว่าผู้สมัครเนี่ยหน้าใหม่กันเยอะก็รู้สึกอบอุ่นนะเวลาเจอพบปะกันตามงานก็เราไม่ได้เป็นศัตรูกันแล้วเราเป็นแค่คู่แข่ง
อืมอืม
พอหลังเลือกตั้งเราก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้
ใช่ใช่
แต่แค่ว่าโอเคถ้าทุกคนเห็นด้วยว่าจะผลักดันให้ภูเก็ตจัดการตนเองให้ได้เนี่ยเป็น agenda หลักของคนภูเก็ตเนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วในส่วนที่2คือผมมองว่าคือในส่วนของตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าปัญหาหลักของภูเก็ตเนี่ยตอนนี้คือพื้นฐานของพวกเราอ่ะกำลังอ่อนแอเช่นการสาธารณสุขการศึกษาการขนส่งคมนาคม สิ่งเหล่านี้ผมว่าเราต้องรีบแก้ก่อน
อืม อืม
เพราะอย่างเรื่องธุรกิจผมมองว่าคือหน่วยงานอย่างแบบผู้มีศักยภาพอย่างพี่โก้หรือหน่วยงานเอกชนต่างๆทำมีความสามารถพร้อมไปอยู่แล้วแค่ติดข้อกฎหมายบางอย่างที่บางครั้งมันดึงพวกเราไอ้ตรงเนี้ยพรรคก้าวไกลเองก็จะมีนโยบายเช่นการออกใบอนุญาตเนี่ยต้องเสร็จสิ้นภายใน15วัน
ครับ ครับ อืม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 
คือต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานแล้วในการตอบว่าไม่ได้เพราะอะไรแต่ถ้าคุณตอบช้าปุ๊บเนี่ยคือเราก็ต้องไปก่อนนะเรารอคุณไม่ได้
อืมอืม เหมือนภาษากฎหมายเขาเรียกไอ้กิโยตินกฎหมายใช่ไหมครับอ่าอ่าโอเค
ใช่ครับใช่ใช่ แล้วก็จะไปยกเลิกใบอนุญาตต่างๆที่มันบางทีมันล้าหลังหรือมันไม่จำเป็นแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
คือเพื่อให้ หน่วยงานเอกชนหรือนักธุรกิจเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นอย่างเงี้ยมันผมมองว่ามันไปได้ไกลกว่า
อืมอืม
ครับ
ถ้าการได้เป็นสสจริงๆการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนี่คือปี 2566 ใช่ไหมครับเราก็สมมุติว่าสภาชุดหน้า4ปีครบก็จะครบ 70 Expo เนี่ยมันจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
2028
ครับ
คิดยังไงกับ Expo บ้างแล้วก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งได้มีโอกาสไปเป็นสสจะช่วย
ครับ
ผลักดันยังไงกับเรื่อง
ครับ
Expo บ้างครับ
คือเรื่อง Expo เนี่ยผมเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่นี่ถ้าในความคิดของผมที่ลงพื้นที่มาตลอดเนี่ย ปัญหาของภูเก็ตเนี่ยตอนนี้มันมีเยอะมากที่เราต้องรีบแก้ไขก่อนที่งาน Expo จะเริ่มขึ้นที่ภูเก็ต
อืมถูกต้อง
เช่นล่าสุดเองเนี่ยที่ผมไปสิงคโปร์ terminal ของสนามบินภูเก็ตเนี่ยเรารองรับไม่พอแล้ว
ครับ
ขนาดไม่ใช่ Expo นะฮะแค่นักท่องเที่ยวปกติเนี่ยหน้า
ครับ
high ปุ๊บเราก็รองรับไม่พอละ
ครับ
หรือว่าการขนส่งมวลชนหรือถนนเนี่ยที่มันไม่เพียงพอ
ครับ
แล้วก็อย่างการจัดการขยะที่พวกเราโดนโจมตีมา
อ่าอ่าอ่า
สิ่งเหล่านี้สมมติว่าถ้าหน่วยงานเอกชนและก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ยจับมือร่วมกันช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ยผมมองว่าปัญหาเหล่านี้มันแก้ได้ไวทันก่อนที่งาน Expo จะเริ่ม
โอ้ เยี่ยมมากมีเวลาให้สัก 2-3 นาที
ครับ
อยากจะหาเสียงอะไรเชิญครับเชิญเลย
<laughs> ก็ด้วยสโลแกนไปด้วยกันนะครับผมก็มองว่าภูเก็ตเนี่ยเราต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ได้เราต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกให้ได้ เพราะฉะนั้น ผมก็ วิงวอนขอพี่น้องประชาชนทุกคนเพื่อนทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานเรามาร่วมกันผลักดันขอ เลือกก้าวไกลแล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมขอบคุณครับ
และนี่คือ ความคิดของหนุ่มกันก้าวไกลนะครับผมเรียกว่ากันก้าวไกลแล้วกันนะตั้งชื่อให้ทิติกันทิติพฤติกุลผู้สมัครซึ่งจะลง เขตเนี่ยก็อย่างที่บอกไม่2ก็3แต่พื้นที่ถลางเป็นพื้นที่ของเขาเด็กเมืองใหม่คนนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวพวกเราให้กำลังใจกันต่อไปครับวันนี้ขอบคุณน้องกันมากนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่โก้ครับสวัสดีครับ